สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาดูนะครับ เชลยกรงรวมกันดีกว่านะครับ มีอยู่ สองสี่หกมีอยู่แปดตัวนะครับพี่น้อง เชลย ที่ต่อได้มาเรื่อยๆนะครับ ใส่กรงรวมไว้นะครับ มีอยู่แปดตัว สวยๆทั้งนั้นนะครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับตัวนี้แตกงามดี แปดตัวนะครับ ผมจะเปิดแบ่งเชลยกรงรวมนะครับ หรือถ้าใครสนใจ นก ที่ผมชำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้รับชมอีกหนึ่งทีตอนนี้มาดูเชลยกรงรวมกันดีกว่านะครับหลายตัว นะครับ แปดตัวแปดขุนพลในกรงรวมใบนี้นะครับ แล้วผมขึ้นกรงเดี่ยวไว้นะครับนี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เสียงเล็กของๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนี่ครับนี่ ชำไว้นะครับ ตัวนี้นกจานอ้วนต่อได้มานะครับเสียงหองๆเลยแกบอก แล้วก็กรงรวมพวกนี้ผมต่อได้มาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว แปดตัวนะครับ รวมสองตัวในกรงที่ผมชำไว้สิบตัวนะครับ ใครสนใจนี่นะครับสวยๆทั้งนั้น ผมแบ่ง ตัวละหนึ่งใบแดงนะครับพี่น้อง ขอแบบเหมาๆนะครับ สิบห้าใบแดงรวมส่งนะครับส่งได้ทั้งหมดสิบตัวเลยหรือจะไปชม นะครับนกที่ผมชำไว้ที่บ้านมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ นกคัดนะครับที่ขึ้นกรงเดี่ยว ในกรงรวมนี้ก็คัดมาแล้วนะครับเหลือ เหลือแค่เอาขึ้นกรงเดี่ยวนะครับเพราะว่าผมไม่มีกรงนะครับกรงผมยัง ไม่พอใส่นะครับ ก็ต้องระบายที่ที่ชำไว้ออกก่อนนะครับถึงจะเอาพวกนี้ขึ้นหรือถ้าใครสนใจ ในกรงรวมนี้มีแปดนะครับ อันนี้เก้านะครับและอีกตัวหนึ่งนี่เป็นสิบนะครับ เข้ามาคูสู้ดีทุกตัวนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ดูเนื้อตัวตัวเนื้อตัวกัน ดูเนื้อดูตัวกันเลย แข้งแดงๆแข้งค้ำๆมีหมดนะครับนี่ สนใจแบบไหน สิบตัวนี่ผมแบ่งตัวละหนึ่งใบแดงนะครับเอาหนึ่งเอาสิบห้าแดงรวมส่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดู นะครับเชลย ที่ผมทำไว้ในกรงเดี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายให้ดู ในกรงรวมก่อนนะครับมีอยู่แปดตัวในนี้แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับสองตัวที่ผมขึ้นทำไว้ นี่ครับตัวนี้สวยนะครับนี่ แต่หลังนะครับคือโดนพะเนียดนะครับ ขนก็เลยยังไม่เต็มดีเท่าไหร่นะครับนี่ แต่นก นกกินอาหารดีนะครับนี่ข้าวปงข้าวเปลือก ให้เต็มนี่เกือบจะหมดแล้วนะครับ สิบตัวนี้นะครับสิบตัวสิบขุมพลนะครับตัวละหนึ่งใบแดงนะครับถ้าใครสนใจ เอาไปเลี้ยงไปชำกันยาวๆนะครับพวกนี้ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเออเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชัดๆกันดีกว่าตัวนี้ของอาจารย์เนมนะครับแก แกไม่ค่อยชอบนกเสียงเล็กๆของๆเท่าไหร่นะครับแกชอบเสียงกลางขึ้นนะครับก็เลยผมก็เลยเอามาชำไว้นะครับนี่ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไม่ยืดไม่ยาวมากนะครับพี่น้อง ตัวละหนึ่งใบแดงนะครับหรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาคัดเอานะครับในกรงรวมนี้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับพี่น้อง นกสาย สวนสายทุ่งนาแถวสามพรานนครปฐมนี่แหละครับ เจ้าตัวนี้ก็สวยนี่ลายสวยดีเนี่ย นะครับพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวโทรมาศูนย์หกห้าห้าสามสองสองสองแปดศูนย์จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับค่าส่งเริ่มต้นที่ห้าใบแดงนะครับ คลิปนี้ลาไปเพียงที่นี้ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ